แรงงาน Re-entry คืออะไรคะ
แรงงาน Re-entry หรือแรงงานซื่อสัตย์ก็คือแรงงานที่เขามาเฮ็ดงานในประเทศเกาหลีแบบถูกต้องตามกฎหมาย ตาม กรมจัดหางานกระทรวงแรงงาน ส่งมาเนาะจ้ะในระบบ EPS นั่นเองเนาะ แรงงาน Re-entry นี่ก็คือเป็นจะซื้อวีซ่า E9 จังพวกพี่แก้วมาจังเสียก็ถือว่าเป็นแรงงาน E9 เนาะจ้ะ มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศเกาหลี โดยที่มีเงื่อนไข อยู่ประมาณ4ข้อเนาะ ว่าสิเฮ็ดจั่งใดถึงสิเป็นแรงงาน Re-entry หรือแรงงานซื่อสัตย์หรือที่เขาเรียกว่าที่เฮาเอิ้นกันว่าต่อแท็ก2ได้เนาะจ้ะ อันแรกเลยก็คือว่าเฮ็ดงานครบ4ปี10เดือนเนาะจ้ะ เฮ็ดงานครบ4ปี10ปกติเนี่ย สัญญาจ้างของเฮาก็คือ3ปีเนาะ3ปีแล้วก็ส่วนมากเนี่ยนายจ้างเขาสิต่อให้อีกปี10เดือนเป็น4ปี10เดือนถ้าเฮาเฮ็ดงานครบ4ปี10เดือนเขาเอิ้นว่า1ครบ1แท็กเนาะจ้ะแล้วคัน ก็สามารถต่อได้อีก แท็ก2ได้อีกก็คือ ต่อได้อีก4ปี10เดือนแต่ต้องมากลับมาพักอยู่บ้านก่อน3เดือนจังสิกลับ เข้ามาเกาหลีได้ต้องกลับไปไทย3เดือนก่อนจังสิกลับเข้ามาเกาหลีได้เนาะจ้ะ เงื่อนไขที่2ก็คือว่า บริษัทเนาะจ้ะบริษัทที่เฮาเฮ็ดงานอยู่น่ะต้องมีจำนวนต้องเป็นบริษัทขนาดกลางนะมีจำนวนพนักงานบ่เกิน50คนแค่นั้นเนาะจ้ะที่เขากำหนดไว้ค่ะตั้งแต่50คนขึ้นไปเนี่ยบ่สามารถต่อ Re-entry ได้เนาะจ้ะ การเงื่อนไขที่3เนาะจ้ะก็คือต้องเฮ็ดงานอยู่บริษัทล่าสุด บ่น้อยกว่า1ปีก็คือสำหรับอันแรงงานที่ เปลี่ยนงานหรือว่าย้ายงานเนาะจ้ะ ภายใน สมมุติว่าพี่แก้วเนาะพี่แก้วเฮ็ดงานอยู่กับบริษัท เนี่ย บริษัทก่อนหน้าที่พี่แก้วสิย้ายนะ พี่แก้วเฮ็ดงานอยู่3ปี5เดือน ก็ต้องตอนครบ3ปีพี่แก้วก็ได้ต่อสัญญา4ปี10เดือนแล้วเนาะต่อสัญญา1ปี10เดือนเป็น4ปี10เดือนแล้วเนาะวีซ่าพี่แก้วก็ สิหมดอายุตอน4ปี10เดือนแล้วพี่แก้ว เฮ็ดงานบ่ถึง4ปี10เดือนอยู่บริษัทนี้พี่ขอย้ายงาน พี่เฮ็ดได้แค่3ปี5เดือนแล้วพี่ขอย้ายงาน แล้วก็พี่มีเวลาไปเฮ็ดอีกบริษัทใหม่ที่พี่แก้วเขาไปเฮ็ดน่ะ อีก1ปี5เดือนสิครบอายุ4ปี10เดือนแม่นบ่ ในกรณีแบบนี้ก็คือพี่แก้วสามารถต่อแรงงานซื่อสัตย์ได้เนาะจ้ะ ถ้าบริษัทนั้นเป็นบริษัทเล็กที่คนจำนวนคนบ่เกิน50คนเนาะจ้ะ แล้วก็เงื่อนไขที่4เนาะ นายจ้างก็ต้อง เลือกนายจ้างก็ต้องเลือกที่สิให้เฮา ต่อสัญญานะบ่แม่นว่าเฮาอยากต่อแต่เฮาเฮ็ดงานบ่ดีนายจ้างบ่ต่อให้ก็จั่งซี้ก็บ่ได้เดะ แล้วก็ในกรณีที่นายจ้างขอให้เฮาต่อสัญญาต่อแท็ก2ต่อแต่เฮาบ่อยากต่อก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเฮาว่าเฮาสิต่อแท็กหรือบ่ต่อแท็กก็ได้เฮาสิกลับไปไทยเพื่อสมมุติเฮาบ่มักบริษัทนี้ล่ะเฮาสิกลับไปแล้วก็สอบมาใหม่ก็ได้เนาะจ้ะคันอายุยังบ่เกินเนาะจ้ะ แต่ว่า สำหรับแรงงาน Re-entry นี่ก็มีข้อดีอยู่ก็คือว่า อายุหนักอายุเกิน40แล้วก็สามารถเข้ามาได้เนาะจ้ะคันคุณเฮ็ดงานครบ4ปี10เดือนแล้วเขา ต่อแท็ก2ให้เนี่ยบ่ว่าคุณสิอายุ เท่าใดเนาะจ้ะ อาจจะ39 40 41 42จังใดส่ำใดก็ได้คันเขาต่อให้ก็สามารถต่อได้เนาะจ้ะบ่มีปัญหาเรื่องอายุเนาะ อันนี้เป็นข้อดีของแรงงาน Re-entry เนาะจ้ะ สามารถกลับไปไทย3เดือนแล้วกลับมาเฮ็ดงานอยู่ เกาหลีได้อีก4ปี10เดือนก็กลายเป็นว่าเฮาสิสามารถเฮ็ดงานอยู่ในประเทศเกาหลีได้9ปี8เดือนเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้พี่แก้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แก้วด้วยจ้ะพ้อกันใหม่ในคลิปถัดไป บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ